กาญจนบุรี ฮือฮาอดีตสารวัตรกำนันคนดัง ขี่ม้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เจ้าตัวบอกเลือกตั้งครั้งนี้ ประชาชนตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคัก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณศาลาอเนกประสงค์ หมู่ที่ สี่ ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เป็นหน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตเลือกตั้งที่ หนึ่ง จังหวัดกาญจนบุรี นายบังเอิญ เรียบร้อย อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อาชีพค้าขาย อดีตสารวัตรกำนันตำบลปากแพรก และผู้อำนวยการองค์การสืบสวนปราบปรามการทุจริต ประจำจังหวัดกาญจนบุรี ได้ขี่ม้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ที่หน่วยเลือกตั้งหมู่ที่ สี่ ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ท่ามกลางประชาชนจำนวนมาก ยืนต่อแถวยาวเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างคึกคัก นายบังเอิญ เรียบร้อย อดีตสารวัตรกำนันตำบลปากแพรก กล่าวความรู้สึกหลังใช้สิทธิ์เลือกตั้งว่า วันนี้ออกมาใช้สิทธิ์กับม้าคู่ใจ ชื่อเจ้าบารมี อายุ เจ็ด ปี ซึ่งเป็นม้าที่ตนรักมากๆ ส่วนตัวรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่ได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หลังจากรอคอยมานานหลายปี ประชาชนตื่นตัวกับการเลือกตั้งในครั้งนี้มาก คาดหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาล จะนำพาประเทศและนำพาคนไทย ให้รอดพ้นจากเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน คนไทยคาดหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่จะนำพาให้ประชาชนอยู่ดีกินดี นายบังเอิญกล่าวต่ออีกว่า ฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่ อยากให้แก้ไขเรื่องปากท้องประชาชน เป็นสิ่งสำคัญ เรื่องราคา ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าใช้จ่ายของประชาชนส่วนใหญ่ อยากให้รัฐบาลเล็งเห็นถึงความทุกข์ยาก ที่ประชาชนจะได้รับ วันนี้ที่ขี่ม้ามา เพราะคิดว่าเอารถยนต์มา กลัวจราจรจะติดขัด เพราะรถเยอะมาก จึงขี่ม้าคู่ใจ ชื่อเจ้าบารมี ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ประชาชนได้เห็นเจ้าบารมี ก็ตื่นตาตื่นใจ ประหยัดน้ำมัน ประหยัดค่าใช้จ่าย เราทำอาชีพม้าแห่ จึงขี่ม้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้
ค่ะ
รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นคนไทยแล้วครับ ก็ได้ออกมาใช้สิทธิ์นะครับ ในครั้งนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็รู้สึกตื่นตัวกับการเลือกตั้งครั้งนี้มากนะครับ เพราะว่า ก็ คาดหวังไว้ว่ารัฐบาลชุดใหม่นะครับ ที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาล ก็เพื่อจะนำพาประเทศและนำพาคนไทยให้รอดพ้นจากเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยครับ ก็ คนไทยส่วนใหญ่ก็พี่น้องคนไทยก็คาดหวังไว้ว่ารัฐบาลจะ นำพาให้ ประชาชนอยู่ดีกินดีครับผมก็คาดหวังไว้เช่นนั้นครับเลยวันนี้ออกมาใช้สิทธิ์ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่ปัญหาที่อยากให้แก้ไขเป็นอันดับแรกเลยเป็นปัญหาอะไรคะ
ครับผม ครับปัญหาที่ อยากให้รัฐบาลชุดใหม่แก้ไขก็คือเรื่องปากท้องของประชาชนครับ เป็นสิ่งสำคัญครับ เรื่องราคา ค่าไฟค่าน้ำค่าแก๊สค่าอะไรประมาณนี้ครับค่าใช้จ่ายของประชาชนส่วนเป็นส่วนใหญ่นะครับก็อยากให้รัฐบาลเล็งเห็นถึง ความทุกข์ยากที่ประชาชนจะได้ได้รับครับผมครับ
โอเค น้องข้างๆชื่ออะไรคะ
น้องโพบารมีครับผม
อ๋อ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน